สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่กันในเกมซากุระ School Simulator กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะพาไปดูร้านไอติมที่ผมสร้างเองนะครับ คือตอนนี้ผมได้ save แล้ว พาไปดูเลย ผมจะสร้างแถวแถวเออทะเลอ่ะ เดี๋ยวผมพาไปดู นี่ อืมจะแถว อยู่แถวทะเลเนี่ยแหละ ก็คืออยู่ตรงนี้นั่นเอง นี่ก็คือร้าน ไอศครีมของเรานะครับเดี๋ยวผมวงไว้ให้ดูเลย เฮ้ยนี่ก็คือร้านไอศครีมของเรา นะคะ ดูกันเลย ตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ ไม่ใช่เคาน์เตอร์เนี่ยมันเป็นแบบตู้ไอติม มีไอติมให้เลือกหลายรสเลย จะมีรสส้ม รส รส คือตอนนี้ จะมีรสสตรอเบอรี่รสช็อกโกแลตรส รสรสมะนาวก็รสวานิลลา ซึ่งตอนนี้ เราไม่ได้อยู่ที่บ้านนะคะเราอยู่ที่คาแคร์ที่ผมพี่ชายผมเปิดธุรกิจใหม่นะครับ ปกติจะเป็นพนักงานที่โรงเรียนโคโล สุพรรณบุรีอะครับ เคยมาเปล่านี่แหละบ้านผมเลย นี่ก็จะเป็นไอติมนะครับ คือตอนนี้ฝนตกอ่ะ คนน่าจะได้ยินเสียงอยู่นะครับ คือวันนี้คือฝนมันตก นะครับบ้านผมไม่รู้ทำไม เดี๋ยวนี้ฝนตกบ่อย นี่ก็จะเป็น ร้านของเรา นี่ก็จะเป็นเออ ร้านนะ นี่ก็จะมีร่ม นี่ก็จะมีโต๊ะร่มที่วางเป็นโต๊ะ แล้วก็จะตรงกลางเนี่ยจะเป็นร่ม นะครับ จะทำไว้สองโต๊ะ ตรงนี้เอาไว้เดินทางเข้านะครับ ทางเข้าร้านของเราเราจะไปสั่งปุ๊บแล้วก็มานั่งรอได้เลยตรงนี้ <laughs> เป็นไงครับ ใครอยากสร้างก็สร้างได้เลยนะครับ จะสร้างแบบไหนก็สร้างได้เลย นี่ผมสร้างเองนะครับดูสิ พวกไอติมพวกนี้ผมไม่ได้ใช้ซอสนะครับ ผมใช้บอร์ด ตู้เนี่ยผมก๊อปปี้มาแต่ผมเปลี่ยนสีเป็นสีม่วง สีตรงเป๊ะเลย ป้าอย่างนี้ไม่เป๊ะนะ แต่ไม่เป็นไรหรอก ก็จะมีตู้กระจก อย่างนี้ไงครับคือร้านไอติมของเรา ร้านไอติมผมสวยไหมครับ เสียงฝนอาจจะดังนิดนึง เพราะว่า คือตอนนี้ฝนตกแรงมาก ผมว่าจะพูดเบาไปหน่อยนะครับ เนี่ยผม save ไปแล้ว จะพาไปดู นี่ไง save ไปแล้ว save เอ่ออันที่ยี่สิบเอ็ด ส่วนนี้คือ มีร้านไก่ย่างเลยเดี๋ยวพาไปดู วันนี้ก็จะมารีวิวร้านไก่ย่างกับร้านขายไอติมนะครับ ไปดูร้านไก่ย่างกันดีกว่า ไม่ได้ใช้ร้านสำเร็จรูปหรอก นี่ร้านไก่ย่าง เตานี่ก็พี่แตงกวาสอนมา นี่ก็จะเป็นไก่ย่างของเรา สีเขียวๆนี่คืออะไรเหรอ อะไรเหรอครับให้ทายติ๊กตอกติ๊กตอกอ่า มันคือใบตองนี่เองครับผม มันคือใบตองนะ เนี่ยก็จะมีวางกันเลย มันคือ แบบนี่โต๊ะผมก็ใช้มานะ โต๊ะผมใช้แล้วก็ใช้ฟลอร์ข้างบนเป็นสีน้ำตาล ร่มก็ทำเองเลย ร่มสีแดง คือตรงนี้ต้องเป็นเหล็กนะ อันเนี้ย คือไอ้ตรงเนี้ยมันคือเหล็กนะ ก็มีดูความเงาดิ โอ้โห ความเงา แล้วตรงนี้ มันคือร่มนะ สร้างเอง เห็นคนอื่นสร้างอยากสร้างบ้าง ร่มก็ค่อนข้างที่จะใหญ่อยู่นะ ดูสิสีแดง อืม นี่นะคะ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ รีวิวร้านไอติมกับร้านไก่ย่างนะครับ ถ้าถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะครับ พอผมลงคลิปปุ๊บ มันจะได้แจ้งเตือนปักนะคะทุกคนจะได้มาดูเป็นคนแรกก่อนใครเลย บ๊ายบายนะคะทุกคน บ๊ายบาย